สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับอ้น JC BIGBIKE ครับ วันนี้มีรีวิวทีเด็ด automatic ไซส์ใหญ่นะครับ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ นี่ รถสวยกริบเลย ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า แต่คันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ออกรถมาปี ยี่สิบ รถบ้านมือเดียวเลย สภาพกิ๊บกิ๊บ อ่ะ ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดนะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังกัน เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อน ภายนอกนี่แทบไม่มีรอยเลยนะตำหนิแทบไม่เห็นนะครับ สวยเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย เดี๋ยวพาไปวน แต่ อ่ะ ให้ดูเด็ดๆก่อน จอ โอ้โหโคตรจับ อย่างกับลำกล้องปืน อย่างกับจอเล็งปืนเลย อ่ะ เป็น keyless นะครับ กุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ keyless เปิดตรงนี้หมดนะ โอเค มาตรวัดบอกค่อนข้างจะครบนะครับ ตัวนี้ไมล์ สองหมื่นห้าพัน กิโล มีบอกหมดเลย มี traction control ด้วย แล้วก็ตัวนี้มี G mode นะครับ นี่ครับ G mode ตัวใหม่จะมี G mode นะ เอาไว้ลุย เดี๋ยว สตาร์ทเครื่องตั้งแต่ต้นคลิปเลยดีกว่า นี่ โอเค ตัวนี้จะเป็น traction control เราจะปิดได้นะ อยู่ตรงนี้ กดค้างมันจะปิดมา มันจะกากบาทเนี่ยคือปิด นะ เปิดปิดได้แล้วก็ มีสองระบบ เอ้ย มีสองระดับเห็นไหม เนี่ย กด กดเข้าไปก็ปรับระดับได้ กดค้างก็จะปิดนะ โอเค ส่วนเกียร์ นี่ครับ เกียร์มือเขาเรียกเกียร์มือ กดตัวนี้เลย ตัว D กดปุ๊บ เข้าเกียร์ปั๊บ ปกติผมต้องกำคลัตช์ไอ้กำเบรกหลังนะ แต่ไม่ได้กำนะ อันนี้มีมือเดียว นี่ครับ เกียร์หนึ่ง เนี่ย เร่งแล้วก็ล้อจะหมุนเลย เห็นไหมครับ เวลาปลดเกียร์ว่าง เดี๋ยว พูดถึงก่อนปลดเกียร์ว่าง ผมชอบอย่างหนึ่ง ดู ไม่ อันนี้redline ที่ แปดพัน ใช่ไหม ถ้าเรากดเป็นโหมดตัวนี้นะ ตัว S ที่แอบอยู่ข้างๆเนี่ย มันจะต่อมาให้ดู ดูกันกดค้าง ปั๊บ ลอดต่อมาให้ถึงนี่ครับ โอ้โห โหมดสปอร์ตดีๆนี่เองนะ ลูกเล่นเขาดีจริงๆครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นตัว D นะ แล้วก็ปลดเกียร์ก็คือกดตัว N เลยตัวนี้ ป้าบ เกียร์ว่างแล้ว โอ้โห เกียร์มือโคตรเด็ด ที่สำคัญมี quick shift เอ้ย ไม่ใช่ มี paddle shift นะ นี่ paddle shift บวก เวลาเข้าเกียร์ไปต้องขับก่อน เข้าเกียร์ปุ๊บมันจะเป็นเกียร์ออโต้ กดปุ๊บมันก็จะเพิ่มเกียร์อัตโนมัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย เวลา change อยู่ตรงนี้ครับ change กับมือเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห อย่างกับกดจอย เจ๋งมาก นะ ลูกเล่นตรงนี้ โช้คปรับระดับได้ด้วย นะครับ ปรับ tension โอเค ประมาณนี้ เปิดเบาะ นี่ครับ เบาะ แล้วก็ เนี่ยเบาะเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้หมดเลย พูดง่ายๆว่าแทบไม่ต้องลงรถเลยเวลาเติมน้ำมัน นี่ มีโช้คด้วย อันนี้มีครบทุกอย่าง คู่มือเครื่องมือ book สามใบเอ้ย book สามเล่ม กุญแจรีโมท ครบเลย แล้วก็ไม้ติมสองอันนะครับ โอเค นี่ยางหน้าใหม่ ดิสคู่เป็น radial mount ถ้ามี traction ก็ต้องมี เอ บี เอส อยู่แล้วนะ เหลี่ยมมุมดีมาก รถไม่มีรอยเลย รอยน้อยมาก รอยน้อยมากครับ อ่ะพาไปวนอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวหาว่าสวยข้างเดียว <laughs> นี่ครับ เป็นสายพานที่มีโซ่นะ คนที่เคย คนที่ คนที่เคยหาข้อมูลนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่นะเป็นรถสายพานที่มีโซ่นะครับ อ่ะ นี่พักเท้าแอบโคตรดีเลย แอบเป็นดีไซน์ด้วยโคตรเท่อะดูดิ เออ เท่จริงๆ โอเค นี่ครับ ฝั่งหน้านะ ก็ไม่มีอะไรพิสดารอ๋อตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง เวลาปรับชิวหน้า นี่ครับ โอ้ยมือ มือเดียว ดึง แล้วก็เลื่อนหมุน แล้วก็กลับไปล็อกเหมือนเดิม แล้วปิดอย่างนี้นะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เอากลับที่เดิมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว มือเดียวลำบากแล้วเกิน อ่ะ เอาเป็นว่า แน่นมาก โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ คันนี้ ราคาพิเศษเลย รถจดปี ยี่สิบ สภาพนี้นะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห นะ ทั้งสดทั้งผ่อนได้หมดเลยครับ มาดูรถ JC BIGBIKE นะครับ สุขสวัสดิ์ สามสิบห้า เลยมานิดนึงนะครับ location มี มีอะไรก็ทัก inbox เข้ามาเลย หรือโทรมาก็ได้ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า หก สี่ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวมาพบกันตัวหน้าครับผม